เถียงยังอะ เถียงกันเมื่อคืนติ
หอบฝัน
เออ หนาวบ่ลูกหล่ะ
บ่ค่ะ
บ่ค่ะ ลุงค่ะ
บ่เหลือ
คนบ่หนาวนี่ห่มผ้าตุสุ แต่ว่า ณ เวลานี้อยู่ไสค่ะ พู้น <laughs> คนบ่หนาว
วันนี้เราจะกินข้าวต่อได้ไหมคะ
กินตรงนี้ก็ได้นี่ อุ่นดีมากเลยนี่
เอาไฟมาใส่อีกสิ
โอ้ย โดนบักใหญ่แล้วลูก โดนใหญ่เกินคักแล้ว นี่ขอนไม้มื้อนี้ยายจะให้ตามาไว้ไถผิงหนาวอย่างเดียว ใหญ่ๆ เอามาแตะนาเฮาอีก บ่อึดไม้
ทำไมไฟถึงร้อน มันมีสารอะไรคะ
ฮะ
ทำไมไฟ
เอ้ย สารหยังกับปิวเฟืองคักๆ แล้วลูกหล่ะ
สารเฟือง
ปิวเฟืองนี่แหละ
อันนี้มันแซ่บว่ะ แม่
แซ่บอยู่ดิลูก มันหอมจ้ะ เป็นหอมๆ
มัน
แล้วเดี๋ยวดูพี่มังกรมานี่ พี่มังกรจะห่มผ้างั้นเหรอไปโรงเรียน <laughs> เจ้าชุดนั้นเหรอ
อันนี้แหละค่ะ
จักแล้ว
บักถั่วดิน
บักถั่วดินบ่ นี่หยังล่ะ มันบักถั่วดินบ่ อีหยังอะ
แซ่บ
แซ่บคือคายผัว นี่ผู้เสียอยู่ติหันแซ่บคายนี่ <laughs> เป็นไงหมู่บ้านเห็นชุดงามๆ แล้ว
โอ้ ก็ตื่นเต้นโต
เอ้ย ก็งามคักเนาะ
ค่ะ ชุดสวยมาก
ชุดสวยมาก
โดยเฉพาะชุดไทย
ใช่ งาม มีแต่ชุดงามๆ ใส่ฟ้อน คืนมื้อแลงสิใส่สีหยัง
ความลับ
อ๋อ มีความลับ ใผอยากฮู้ต้องติดตาม
รับชมรอเบิ่ง
ลองมาถอดเปลี่ยนมึงแหน่ค่ะ บ่มีผู้พาไปเข้าห้องน้ำ
<laughs> ชุดสีแดงเนาะ
สีแดง
<laughs> ศิษย์พี่พ่อเคบอกค่ะ มื้อคืนนี่ว่า ถ้าน้องธิดาลาวบ่ถอดชุดสีแดงนั่นออก สิบ่พาไปเลย ว่าซั่นว่า
ไปยังอีกบ่
ย้านนั่นแหละเนาะ
ย้านหยังสิเป็น
ย้านผีหลอกนั่นล่ะเห็นชุดไหม
แนวหนู
ย้านน่ะ แนวหนูย้าน
หนูบ่ได้ย้านหยัง
หนูบ่ได้ย้านหยังบ่นะคะ
หนาว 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 เนี่ย เป็นหนาว
ปะทุเอ้ย คนหมาเนี่ย คนแก่ยังกัน นั่นย่างดีเนาะ พุ่นน่ะ มาหาว่าคนหมาเลย เขาแต่งเนาะ นี่ยังจักบอดก็เป็นยังกอดอุ่นๆ หน่อยๆ นี่ หน่อยๆ ก็กอดอุ่นอยู่นี่นี่
กอดอุ่นอยู่ดอก
กอดอุ่นอยู่
เริ่มสิตุ้ยขึ้นแล้ว
น้อยๆ จ้อยๆ ก็กอดอุ่นอยู่
ตุ้ยหม่องใด
คือพี่เฮ็ดจั่งใดก็บ่อุ่นดอก มันบ่มีคนกอด
ว้าย เจ็บจังเลย โอ้ยตายตายตายคือว่ากันเนาะเนาะธิดาลาวมียายกอด แต่ว่าที่ผิวมีผู้กอด
เอิ้นเอาเสือมาด้วย
เศร้าใจ
เอิ้นพ่อแดงเอิ้นพ่อแดงมากอด
พ่อแดงมากอดชิดปีแน่ชิดปีบ่มีคนกอด
ที่พี่หนาว
ชิดปีนะ
โอ้ยเจ็บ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 มาก
เจ็บเติบบ่นี่
เจ็บเติบตัวเนาะ
ไม่เจ็บ
จากไปมันใจเสียคนหมาดิ
คือเว้าดีเถอะคือเว้าดีเถอะอีจ้อยอี
ชิดปีคือบ่มีเสื้อใส่
พี่บ่หนาว
ป้าเสื้อน้องธิดาก็บางบางอยู่เนาะอุ่น
บางยังได โอ้โอ้อยากได้เสียวอุ่นยังยายซั่นบ่ จังได๋สิได้เนาะบัดนี้เนาะ สิให้ผู้ใดซื้อให้สิพี่ติ โอ้ยสิพี่ก็บ่มีเงินมีเงินร้อยเดียว สิพี่ก็บ่มีเนาะสิซื้อแต่มันก็สิพี่ก็บ่ได้นุ่งอยู่
ไม่ยังลอย
กำลังเยอะเยอะสิปี
เยอะเยอะ
ยังก็
เยอะเยอะ
เยอะๆแปลว่าหยัง
เยอะเยอะสิปี
โอ้
เอิ้นว่าเยาะเย้ย
เยอะเย้ย
กำลังเยอะเยอะสิปี
เพิ่นว่าสิพี่บ่มีผู้กอดหนาวก็บ่มีผู้กอดดอกว่าซั่นว่า
บ่มีจังได๋
กำลังเยอะเยอะโอ้ยสับใหม่ดิเค ตายตายตาย
อย่ามาเยอะเยอะสันนะ
สับธิดาลาวค่ะเยอะเยอะว่าซั่นโอ้ยจักเว้าแนวใด
บรรยากาศยามมื้อเช้าก็สิประมาณนี้ครับพี่น้องครับอยู่นอนนาช่วงนี้อากาศหนาวแฮง
เฮ็ดจั่งใดเฮาดังไฟเฮาสิจี่ข้าวหลามมื้อแลง
จีค่ะแต่หมายสิเอามาให้อยู่
แต่ไม้ยากมื้อแลงแต่ไม้สิบ่ได้มาจี่
อ๋อ หนูตื่น2 แถมเนี่ย ให้พี่เนี่ยหน่อยปลุก4 โมงตรงไปก็ลุกมาอีก ก็เลยก็นอนต่อ <laughs> มันหนาว
ตื่นมาเฮ็ด
หนูให้พี่เนยน้อยปลุก
มันละตื่นมาเฮ็ดหยัง
ตื่นมาแล้วก็นอนต่อ
ตื่นมาแล้วก็นอนต่อ ตื่นมาเบิ่งเฉยๆว่าตาตื่นหรือยัง
ตื่นกันแล้วแต่ เมื่อเช้ายายก็รอวันนี้มันไม่ออกมา ครับ เอ้ยบัว
งงว่า
อย่างเลยรีดเลย
ดังไฟไปให้
นักเรียน นักเรียนหนูรีดเลยลูก โอเค
บ่มาผิงไฟยามคืนไปนอนอยู่พุ่นน่ะเทิงสะพาน
ของยาม
ของยามทางหน้า
บ่คืองัวกับควายงัวกับควายคันดังไฟให้
นอนบอกของไฟ
เอาหม้อมาค้าง
เจ้าคิดว่าจั่งใดว่ามันสิพากันหนาว มันแล่นอ้อมนี่บ่แม่นร้อยรอบ
มีแต่หมู่เจ้าล่ะอยากไล่ตึมๆอยู่
อยากไล่ดิหรือว่าบ่ว่าบ่ว่าก้าวหนึ่ง
มันกี่องศา
ประมาณ 6-7 นี่แหละ
ดีกว่าเมื่อวานนี้อยู่
อุ่นขึ้นมาอยู่นิดนึง
เป็นประมาณนี้
ไฟมันคือหอนเนาะ
เอ้า เพราะว่าไฟ
บ่ฮ้อนแน่ลูกจับมึงดิ
16 องศา
ลองจับมึงดิ
ว้า
อืม
16 องศาเลยนะคะเนี่ย
ก็เท่ากับเมื่อวานก็16
อืม
องศาเลย
เมื่อวานวันนี้อุณหภูมิต่ำสุด15
ว่าตำตอนไหนอะ หนูไม่อุ่นอีกแล้วนะ
น่าจะช่วงตี 5 15 องศา
อืม
นี่ผ้าห่มแบบนี้มันอุ่นดี
แม่นสิใส่เสื้ออุ่นปานใดก็สู้ผิงไฟบ่ได้ ผิงไฟนี่อุ่นสุด ผิงไฟกับห่มผ้า
อากาศ อุ่นที่สุดวันนี้
อืม
อุ่นมา
27 องศาตอนบ่าย 2
โอ้แสดงว่าหนาวตัวนี้
เออ
เมื่อวาน25 องศาเด้
อากาศหนาว
เมื่อวาน ยิ่งสุด25
ที่สุด มันก็ดีเปล่า เมื่อไหร่มันจะหมดหนาว
ก็ดีแล้วนะบ่ฮ้อนเด้
เมื่อไหร่ก็มันจะหมดหน้าหนาว
เฮ้ยเดือน กุมภาไปแล้ว
มันก็หนาวขึ้นหนาวขึ้นหนาวขึ้น
หนาวไปเรื่อยๆ
เอาไป
หนาวไป
กรอบกรอบ
เอาให้มัน กินได้ก็เป็นทางลง
ว้าย
เอาให้มันกินได้เบิ่งทางได้ส่ำใด
แพงก็ได้จนเนี่ย
ระวังว่างใดก็ยาย ระวังว่าหยัง
ไปไหลงัวซอยจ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 อย จอยจอยก็กอดอุ่นอยู่จอยจอย
พี่เป้พี่เป้บอกไม่อยากจะได้รุ่นมี่
อืม
อย่าฟังหนูกินกัน พี่ปีว่าไม่เสือแต่ยายรุ่นมีเสือคนหนามาแบ่งเอาไปได้ได้ไปเถอะ
บีบแตกอยู่บาด นี่หันพวงมาลัย
เสือคนหมา
จอยจอย จอยจอย
เฮ้ย
จอยจอยจอย
ว้าย วันนี้เราจะไลฟ์สดไหมคะ มื้อแรกเราจะไลฟ์สดเวลาเดิม
ทุ่มหนึ่งเริ่มจากทุ่มหนึ่งนะคืนนี้
หนึ่ง